สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ javathailand.com วิดีโอ training ในวันนี้ครับ จะมาพูดเรื่อง Kohana ในส่วนของ model ครับ model นั้นจะเป็นตัวที่เชื่อมโยงอยู่กับฐานข้อมูลครับเป็นตัวแทนของตารางข้อมูล ก่อนอื่นนะครับ ขอให้มาที่เว็บเบราว์เซอร์เอางี้ดีกว่า ผมวาดรูปนิดนึง วาดนิดนึงนะครับ ไม่วาดเยอะ โอ้ เกมตายหาแล้ว เอายังไงวะเนี่ย ไม่ได้จะเล่นเกมเลยนะ อยู่ในตรงนี้โปรแกรมผม โปรแกรมวาดรูปครับ เป็นโปรแกรมใช้ในการวาด เอาล่ะเรามีฐานข้อมูลนะครับ สมมุติ คือไม่ต้องสมมุติหรอก คือเราจะสร้างจริงๆนั่นแหละ เราจะสร้าง Database มาอันหนึ่งนะครับ จากนั้นบนฝั่งเว็บเนี่ยเราจะมาเขียน model นะ ในตารางเราในฐานข้อมูลเราจะมีตารางเยอะแยะ เราก็จะสร้าง model มาผูกกับตารางไว้ model เราก็เยอะแยะผูกกับตารางไว้ เป็นชิ้นๆเหมือนกัน ผูกไว้นะครับ จากนั้นปิดไปส่วน model เราก็จะมี controller มาเชื่อมโยงกับ model นะครับ เชื่อมโยงกันไปมา มีส่วนที่เป็น view เชื่อมโยงอยู่กับ controller ก็มี user ตรงนี้นะครับ ประสานงานกับ view คอนเซปต์ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าในวิดีโอนี้ครับเราไม่ได้จะลงรายละเอียดกันขนาดนั้นนะครับ ปวดหัวเฉยๆ ก็เลยเอางี้ดีกว่า เรามาเขียนแค่ model นั่งสร้าง model กันนะครับ ผมวาดแค่นี้แหละ ไม่วาดเยอะ ก่อนอื่นนะครับ มาที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วก็เปิดตัว php myadmin กันขึ้นมาทำการสร้างฐานข้อมูลมาใหม่นะครับ ผมจะตั้งชื่อ โอเค เอาเป็นว่าตั้งชื่อตามผมเลยแล้วกัน สร้างแล้วนะครับ ชื่อว่า db_kohana จากนั้นผมจะทำการสร้างตารางขึ้นมาอันหนึ่ง ชื่อว่า books เติม s นะครับ อย่าลืมเติม s เป็นกฎของ ORM นะครับ ต้องเติม s อ่ะ ผมใส่ไปก่อนสัก 3 field อันไหนที่เป็น primary key นะครับ ให้ชื่อว่า id ไว้ ผมก็สร้างเป็น int นะครับ 5 ตัวอักษร เป็น auto increment แล้วก็เป็น primary key ซะ กลับมาผมก็มาเซตอีก2 field นะครับ ก็จะมี name มี name หนังสือนะครับ มี name แล้วก็มี price นะครับ price คือราคานั่นแหละ ผมจะเก็บเป็นชนิด float 3 หน่วยทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ name นี่ผมจะเก็บ 300 ตัวอักษร เสร็จแล้วครับ ผมก็กดปุ่มบันทึก อ่ะ บอกว่า 3.2 มีปัญหา จริงๆ ราคาหนังสือนี่เป็นราคาเต็มนะครับ เอาเป็นว่าผมเก็บเป็น int แล้วกันนะครับ ราคาไม่น่าจะเกินพันก็ใส่ไป4หลักไว้ก่อน ปุ๊บ เอาละเสร็จแล้วนะครับ ตาราง book เรานะครับ มีโครงสร้างดังนี้ มี field ID มี name มี price ต่อมาครับกลับมาที่โคฮาน่าของเราต่อทำการสร้าง model นะครับ ทำการสร้าง model ตั้งชื่อให้เหมือนกับชื่อตารางเลย แต่ไม่ต้องเติม s ชื่อว่า book นะครับ ชื่อว่า book จากนั้นก็กด finish และเขียนโค้ดตามผมเลยครับเสร็จแล้วครับ เราสร้าง model เสร็จแล้ว ใช้ได้แล้วครับ <laughs> ใช้ได้จริงๆนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดเล่น สามารถ insert update delete select ข้อมูล ปรับแก้ field ทำอะไรได้สารพัดแล้วนะครับ ในขณะที่เราเขียนแค่3บรรทัดนี่แหละ ทำได้ละ เสร็จละ ไม่งงนะครับ ไม่งง สร้างก็มีแค่นี้ วิธีการสร้างมีแค่นี้ครับ เดี๋ยวในวิดีโอถัดๆไปเนี่ยเราจะเริ่มเรียนรู้อะไรที่มันละเอียดขึ้น ใน part 2 เนี่ย part 2 นะครับ จะเป็นเรื่อง database programming นะครับ ตั้งแต่เรื่องการ config ORM concept การเขียนเพื่อดึง insert update delete นะครับ ซึ่งจะอยู่ใน part 2 ในช่วงแรกเราแค่เรียนรู้ก่อนว่ามันเป็นอะไรครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการรับส่งข้อมูลกัน ระหว่าง controller กับ view นะในวิดีโอถัดไปเนี่ย จะเป็นเรื่องการรับส่งข้อมูล โอเค ไม่มีอะไรเยอะครับ ไม่เยอะ ไม่เยอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาพบกันอีกครั้งครับในวิดีโอถัดไป